เฮ้ยเห็นถ่านนี่ไงถ่านเฮ้ย เดี๋ยว ฮะ โอเคนะครับก็มาสวัสดีนะครับวันนี้ผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะครับอยู่ใน episode ที่หนึ่งกันนั่นเองนะครับก็ในวันนี้ผมจะมาเริ่มซีซั่นใหม่กันนั่นเองนะครับก็สาเหตุที่ผมเริ่มใหม่นะครับส่วนหนึ่งก็คือ map เก่าผมรู้สึกแบบ มันไม่ค่อยแบบ มันรู้สึกเบื่อไงไม่รู้นะเออก็เลยแล้วก็แบบ อยากเริ่มใหม่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เลยวันนี้เราจะมาเริ่ม ซีซั่นสี่ใหม่นะครับก็ขอโทษที่หายกันไปนานด้วยนะครับแล้วก็ ผมได้เปิดโหวตไปด้วยนะครับว่าให้เล่น map เก่าหรือให้เริ่มใหม่นะครับก็ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะโหวตให้เริ่มใหม่ก็เลยเริ่มใหม่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็กลับมากันแล้วเนาะก็หายไปโคตรนานเลยนะครับนะ <laughs> นะก็ขออภัยด้วยช่วงที่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปด้วยนะครับเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับก็อันนี้คือผม สร้างแมปใหม่มาเลยนั่นเองครับแล้วก็โอเคมาขั้นแรกตัดไม้เลยนะครับอันนี้ผมลง shader ด้วยนะ เป็น shader แสงเงาเนาะที่ผมชอบใช้ประจำนะที่ผมเคยแจกไปแล้วนะก็ไปหาดูในช่องเอาเองนะผมไม่แจกซ้ำนะครับส่วน Texture Pack Faithful หรือมันเรียกว่า Multi Pixel นะก็เคยแจกไปแล้วก็ไปหาในช่องเอาเหมือนเดิมนั่นเองนะ นะไม่อยากพูดซ้ำนะเออผมใช้แค่สองอย่างนี้เนาะ อ่ะอ๋อใช่เออแล้วเออผมลืมไปแล้วผม ผมใช้ผมได้เพิ่มไอ้ทุยผมได้เอานี้มาด้วยนะ นี่นะผมได้เอาเขาเรียกว่าอะไรวะที่ตัดแบบตัดไม้หมดทั้งต้นมานั่นเองครับโดยการกดย่อเนาะซึ่งถามว่าอันนี้จะแจกไหมก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ดีหรือเปล่านะเนาะก็นี้เพื่อความสะดวกผมใส่มาแค่ผมใส่ add-on แค่ตัดไม้นะครับ add-on อย่างอื่นไม่ได้ใส่มาเนาะแต่มาแค่ตัดไม้อย่างเดียว โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ ก็ซีซั่นนี้นะผม มีแผนที่จะคิดว่าจะสร้างแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบแนวยุคบ้านยุคเก่าอ่ะเออนะฮะเนาะน่าจะประมาณแนวนั้นแหละมั้งนะครับ นะที่ผมคิดไว้เนาะก็จะก็มารอดูกันเนาะว่าจะสวยไม่สวยนะครับนะ จะออกมาสวยหรือเปล่าหรือเละแค่ไหนก็ไม่รู้นะก็รอดูไปนะครับ หรืออาจจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าผมไม่รู้โอเคเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมหาถ้ำก่อนแล้วกันนะครับแถวนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบทะเลนะครับเออผมมาเกิดแถวทะเลเนาะ แล้วดูโอ้โหแสงมันเจิดจ้ามากนะผมบอกเลย ถ้าเป็นไปได้อยากให้ part แรกนะครับเจอ หมู่บ้านนะอุ๊ย เฮ้ย อ้าวนี่ผมเจอเขาเรียกว่าอะไรวะประตู Nether ที่มันพังว้าวดวงโคตรดีนี่อุ้ยแอปเปิลทองซะด้วย อุ้ยดวงเราดีเนี่ย <laughs> เก็บมาเลยครับเก็บของมา เนาะ เฮ้ยอะไรเสียงอะไรเสียงแกะนั่นเลยนะฮะ อุ้ยอันนี้เหล็กใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อหรือว่าเอ้าแล้วดอกไม้โดนอะไรวะ อ๋อ เออไม่รู้ครับน่าจะบั๊กมั้ง โอเคเดี๋ยวผมหาแกะก่อน เนาะเอ้ยทุยเออหาทั้งแกะก็แล้วก็หาทั้ง ถ้ำไปด้วยนั่นเองนะฮะแกะผมไม่อยากจะฆ่าเท่าไหร่เนาะ อยาก ผมอยากเขาเรียกว่าอะไร อยากตัดมากกว่านะแต่ขนแกะเนาะจะได้เก็บไว้ด้วยนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเดินหาถ้ำก่อนนะฮะ ผมผมว่าผมต้องฆ่า บางตัวด้วยว่ะอ่ะฆ่าไก่ก่อนแล้วกันนะ หมัดนี่แหละ <laughs> โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมแบบ ซีซั่นนี้ผมจะเลือกทำเลดีๆด้วยนั่นเองนะครับ ในการสร้างหุ้ยเนี่ยเจอแกะแล้วเดี๋ยวนะเรามีเศษเหล็กใช่ไหมเดี๋ยวนะมาดูกันว่ามันจะพอสองก้อนไหมเดี๋ยวดูก่อนผมจะได้คราฟที่ตัดของแกะมานะ โอเคสวยพอสองก้อนพอดีโอเคนี่ อ้าวแล้วผมเผลอไปตัดอะไรวะตะกี้ นี่มีมีสองตัวเองเลย ต้องลองมากินหญ้าก่อนอุ้ย เอาแล้วเอา เอาตรงนี้สีเทาเหรอเนี่ยเอา มันผม <laughs> นึกว่าสีขาว ก็ใส่เสียงเงาแล้วมันดูยากนะนิดนึงเนาะเดี๋ยวรอตัวนั้นกินอันนั้นกัน มันจะเจอถ้ำไหมอะ ถ้าไม่เจอผมก็คง ขุดดิ่งลงอ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวขนแกะเดี๋ยวนะมันตีมาผมเฮ้ยเห็นถ่านนี่ไงถ่านเฮ้ย เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยว emerald เกิดตรง โอ้ คือเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกำลังอึ้งอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอคราฟเตียงนอนก่อนแล้วกันนะ ผมกำลังอึ้งอยู่ฮะ เฮ้ย emerald เกิดตรงนี้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะโอเคโอเค นะฮะเอาไปเลยผมมันผมไม่เจอถ้ำว่ะแต่คือแบบโคตรงงอ่ะฮะ emerald ตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวผมขุดหินตรงนี้เอาแล้วกันนะเออ ผมเดินมาผมผมเดินมาจากตะกี้นิดนิดนึงนะฮะเออแต่มันมืดโคตรเร็วเลยนะ เออเกมโคตรมืดโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวผม คราฟ ขวานมาก่อน แล้วก็คราฟ stick มาแล้วก็มิดเนี่ยเตาเผาด้วย เอ่อใช้ไม้ไปก่อนเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีดาบนี่อุ้ยดาบ looting ซะด้วย <laughs> นี่ดาบทองอุ้ยเดี๋ยวเห็นวัวตรงนั้นผมคงต้องฆ่าไปก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ครับแต่นี้รอนี้เผาก่อน เออโอเค เดี๋ยวขอไปหาค่าบัวเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมพักตรงนี้แหละเดี๋ยวผมขุดลงไปหาแร่แถวๆนี้ก็ได้ครับ เออแล้วผมจะหลบตกลงมาเจ็บทำไมล่ะเนี่ย นี่วัว วัวจ๋ามานี่สิจ๊ะ <laughs> นะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้เออ ที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะครับเฮ้ย ตกใจนึกว่าทำนะก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็มันมีทั้งงานทั้งอะไรไม่รู้นะรวมถึงผมขี้เกียจด้วยนั่นเองครับอืมโอเคเรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า อุ้ยโอ้โหตีตีรอบเดียวได้เนื้อมาสี่ชิ้นโคตรคุ้มอะครับ โอ้โหการได้ looting มาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย looting สองเลยนะถ้า looting สามวัน drop เยอะกว่านี้มั้งไม่รู้นะฮะ นี่เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ไปแล้วกัน ถ้าเป็นห้องเล็กๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ช่วงแรกเอาเอาให้มันได้ตัวรอดไปก่อนเนาะก็ขุดเป็นท่ามไปก่อนนะฮะเออ ก็อันนี้ผมไม่ค่อยผมช่วงนี้ผมไม่ได้แตะ Minecraft เลยนะก็คือติด Free Fire นั่นเองนะติดแบบติดงอมแงมอ่ะเออนะฮะนี่พยายามดัน rank กันเนาะเออก็แบบ <laughs> แต่นี้ผมแต้ม แต้มประมาณ สามพันเจ็ดร้อย มั้งเอ๊ะ สามพันหกร้อย กว่าๆนั่นแหละนะใกล้จะหนึ่งดาวแล้วนะแดงเนาะ ก็ถามว่าผมจะทำคลิป เล่น rank โชว์ไหมก็คิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะทำนะเพราะว่ากูกากนะครับ <laughs> ขึ้นแดงได้ก็ ลบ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 ขึ้นขึ้นอย่างนั้นนะเนาะเออมันก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะต้องก็ต้องเข้าใจด้วยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมขุด ห้องนี้ก่อนนะฮะ คลิปแรกผมไม่อยากทำให้มันยาวมากเกินไปด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ขี้เกียจตัดด้วยนั่นแหละ <laughs> นี่ฮะโอเคเดี๋ยวผมขุดก่อนแล้วกันนะ ก็ซีซั่นสามผมคือคือวางแผนไว้ตั้งแต่แบบตอนผมพูดใหม่ๆว่า เราจะทำแบบถึง อี พี ร้อยนะฮะ สุดท้ายเริ่มใหม่ดีกว่า <laughs> เนาะแต่ map map อี พี สามอยู่ไหมผมก็ยังอยู่นะผมยังไม่ได้ลบออกเนาะก็เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ที่ลึกๆงั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยย้ายของมาแล้วกันเนาะ ใช่เราต้อง craft torch ด้วยถ้างั้นเดี๋ยวผม ตัดไม้ก่อนแล้วกัน อ่ะอ๋อเอาค้างมันค้าง ผม รีบลงเหมืองไง นะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันใช้ไม้นี้เผาใช่ไหมถึงจะได้ถ่านอ๋อเออใช่ใช่ ฉันงั้นใส่เชื้อเพลิงไปเพิ่มแล้วกันนะ อันนี้มันฟินนะไม่ใช่ถ่าน <laughs> ผมไม่ได้ตาบอดงั้นนะเผื่อใครดูผิดอย่างเงี้ยเออ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองขุดลงไปเรื่อยๆก่อนนะ เออนี่เอ้ยเดี๋ยวผมเออนี่ตรงนี้ก็ถ่านนี่หว่าเอออะไรผมไม่ได้ดูเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วก็ไปเผาถ่านไม้เนาะเออไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเผาไปส่วนหนึ่งก็ได้เออ คือผมก็ไม่ได้ผมคือผมเห็นแหละแต่แค่มันไม่ได้สัง มันไม่ได้สังเกตแค่นั้นแหละนะเนาะ โอ้ยกระตุก อืมอ่ะพอพอเผาแค่นี้พอเผาแค่นี้พอไปไปไป เอา stick stick ครับ stick ก่อนนะขอเยอะๆ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวท็อตหมดแล้วเหรอ โอเคสี่สิบอันอู้เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ น่าจะพอลงอยู่ในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวคือผมขุดลงมาใช่ไหมแล้วมัน <laughs> แล้วมันมาทะลุตรงนี้นะเอออุ้ยตรงนั้นมีฐานด้วยเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลืมไปตรงนี้ไม่เป็นภูเขานี่มาเออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเออเดี๋ยวผมไปเอาแร่ตรงนู้นด้วยแล้วกันแร่ข้างบนด้วยนะ ไอ้แร่ถ่านตรงนั้นด้วยเออนะ แต่ผมยังงงกับ ว่ายังงงว่าทำไมมี emerald ตรงนี้นะคือผมไม่ได้แบบไม่ได้เข้า map มาแล้วครีเอทีฟแล้วมาวางนะนี่ผมผมไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเอออันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ หรือมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันเกิดแร่มันเกิดบนพื้นอย่างนี้ด้วยเหรอหรือว่าอะไรหรือว่า map มันมันไม่โหลดหรือเปล่ามันมัน bug นี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะกันนะ เออ ไม่เป็นไรก็คงงั้นแล้วมั้ง <laughs> ผมก็ไม่รู้อะเนาะ ซึ่งคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอเหล็กหรือเปล่านะแต่ก็เนาะรอดูไปก่อนอุ้ยสองหลายก้อนด้วยนะ สองก้อนนะเนี่ย อุ้ย อุ้ยสี่ก้อนพระเจ้า โอ้โห อือหือมันจะอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไม่ทุบทางนี้แล้วกันนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวพอมีเหล็กค่อยมาขุดแล้วกันค่อยขึ้นไปขุดตรงนู้นนะ คือเมื่อมันขุดแล้วมันทะลุนะผมก็เดี๋ยวผมจะขุดอ้อมลงไปแล้วกันเนาะเอองั้นปิดไว้แล้วกันนะ ประเด็นคือผมมาขุดในตรงภูเขาก็ไม่รู้กับตัวเองมันก็งงกับตัวเองกันนะ เออแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปคราฟ pickaxe ด้วย pickaxe จะพังด้วยนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวอ่ะเราปิดแล้วก็ขุดลงข้างๆนี้เอา นี่วิธีง่ายๆนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมไปคราฟ pickaxe เพิ่มก่อนแล้วกันนะแล้วแล้วก็มาขุดต่อนะฮะโอเค ก็ไม่หวังว่าจะเจอเพชร อี พี แรกหรอกนะเพราะว่าอีกอย่างคือมันไม่เจอถ้ำด้วยนะมันก็จะหาแร่ลำบากในระดับหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวผมย้ายของมาก่อน จะมืดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห รีบมืดเกิน เออเดี๋ยวผมปิดอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะเออขี้เกียจคราฟประตูนะไม่ต้อง ผมมาอยู่แค่ชั่วคราวไงเออเดี๋ยวค่อยคราฟที่หลังแล้วกันนะเออแล้วผมขังตัวเองก่อนเพราะผมน่าจะอยู่ข้างในอีกยาวถ้าอาหารไม่หมดเลยเนาะ โอเคนะ แต่ว่าแต่ถ้าอาหารหมดผมก็ขุดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมเอ้ผมว่าท็อตแค่นี้ไม่น่าพอ โอเค เดี๋ยวผมวางเตียงไว้ ของโคตรรกเลยว่ะ เดี๋ยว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 ผม auto craft หนึ่งนะ เออ เดี๋ยวผม craft เดี๋ยวผมตัดไปตอนแบบขุดใกล้ๆจะถึง วาย ห้าเลยแล้วกันเนาะ โอเคแล้วกันนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นเลย เอิ่ม ท่านผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยว เพิ่งขุดมาลงมาไม่ถึงไหน เดี๋ยว เจออีกแล้วเลย emerald คือผมเข้าใจนะว่า ไอ้ biome biome แถบนี้มันเป็นแบบที่ emerald เยอะนะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะเจอเยอะขนาดนี้ไง โอ้โหเลย <laughs> โคตร โอ้โห บอกเลยว่ารวยแน่นอนนะ นี่ผมเพิ่งขุดไม่ถึงไหนเนี่ย อุ้ย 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 ลงมาเจอของดีอีกเลยนะ มันใช้อะไร มันใช้ที่ขุดหินต่อได้ไหม อุ้ยได้ โอเคนะครับ ลงมาก็เจอทองแดงเลยเนาะ สวยดีครับ รออะไร งี้เพชรต้องมาแล้ว <laughs> โอเคนะ ผม ผมยังไม่ได้หวังว่าเพชรจะมาของ อี พี แรกเนาะ เพราะว่าเราไม่เจอถ้ำไงนะครับ แล้วถ้าจะขุดลงดิ่งๆอย่างนี้มันก็นานอีกนะ ก็กว่าจะเจอก็ คงอีกสักคงนานนะครับเนาะ ผมคงจบ อี พี หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตะกี้ผมได้สร้างกล่องเก็บเคลียร์ของเป็นเล็กน้อยด้วยนั่นเอง นะ แล้วผมเอาที่ตัดขนแกะลงมาทำไมวะ โอ้ไม่รู้ โอ้ยงงกับตัวเองนะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ดินอีก โอเค โอเคนะ ก็กลับกันต่อเลยตอนนี้นะ ผมใกล้ถึงวายที่สิบสองแล้วนะ เออ ผมน่าจะขุดถึงประมาณวายที่สิบสองพอมั้งนะ น่าจะได้อยู่แหละเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณใกล้ละ ใกล้ถึงละ อุ๊ย โอ้หินนี้ ขุดยากซะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว pickaxe ผมจะหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ก็มันจะหมดตรงไหนวะ นะครับ แล้วก็ระหว่างทางคือเจอ แล้วเจอผมเจอทองแดงเยอะมากครับ ดูเนี่ย ได้มาเป็นชุดกุควาเลยนะครับ แล้ว เอ้า เราไปโยนทำไม นะ เออ ได้ทองแดงเยอะมาก เดี๋ยวเจอหินอย่างนี้ มันต้องมีอะไรดีๆสักอย่างแล้ว ผมขุดลงมาขนาดยังไม่เจอเหล็กสักก้อนคิดดูนะ โห โอ้ย นะครับ โอเคปะ มันจะเจออะไรหรือเปล่าไม่รู้ ถ้ามันไม่เจอก็ขุดต่อแล้วกันเนาะ ยิ่งขุดยากๆด้วยขี้เกียจมานั่งหาอะไรอย่างงี้นะ นี่ไง เอ้ย ถึงวันสิบสองแล้ว นี่ ประมาณนี้ ประมาณช่วงนี้เนี่ยแหละเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ผมไม่ค่อย ไม่ได้ตามอัปเดต Minecraft เลยนะครับ ว่ามันมีอะไร วันหนึ่งจุดเจ็ดมันมีอัปเดตอะไรมาเพิ่มอีกนิดนึงหรือเปล่า ผมก็ ไม่รู้ด้วยนะครับ นะ เออ แล้วจะขุดต่อทำไม นะครับ เนาะ ก็ ถ้าพลาดอะไรหรืออะไรก็บอกด้วยนะครับ ถ้าแบบมีอะไรที่ผมไม่รู้จักอะไรอย่างงี้ก็ต้อง หุย ถ้ำ ว้าว โอ้โห เจอทองแดงแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว หุย redstone ว่ะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย โอกาสเจอเพชร โอกาสเจอเพชร ต้องมีแล้ว ต้องเจอมั่งแล้วเพชรอะ เอ้ย โอ้ <laughs> ทำไมมันโอ้ยเดี๋ยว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 คนนี้ลาวาใจเย็น ผมเห็นแร่นะครับแต่แต่ที่ยังไม่ขุดคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาก่อนเดี๋ยวค่อยขุดแล้วกัน ผมไม่คิดผมไม่คิดว่าจะเจอไง เดี๋ยวผมอุดอุดอุดน้ำกับลาวาก่อน โอ้โหมืดเลย ถึงกับมืดทันทีนะฮะจะเฮ้ยเพชรต้องมาแล้วมั้ง โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่แล้ว กดวิเจอเหล็กแล้วสวย วิทำไมมอนมันเยอะจังวะ อุ้ย อุ้ย อยู่ไหน อุ้ยมอนโคตรเยอะเลยเฮ้ย มาดีม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิงอย่ายิง มาดิเพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวก็พร้อมสู้นะจ๊ะหุยลาพีอีกเพียบ โห ที่คือที่ผมที่คือผมที่ผมยังไม่คือคือผมมาเดินมาดูก่อนครับ เออ เออ เดี๋ยวค่อยมาขุดเดี๋ยวค่อยกลับมาขุดทีหลังนะครับยังไงก็ได้ขุดอยู่แล้วแหละ โอเคเฮ้ยมันเริ่มสูงขึ้นแล้ว แล้วดันมาเจอถ้ำในแถวนี้เนาะโอ้ทางตันซะละโอเคถือว่าดวงดีนะถือว่าดวงดี ดีนะผมเอา pickaxe มาเยอะในระดับหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็เอาไม้มาด้วยนะเผื่อแบบ ท็อตหมดด้วยไง โอเคเดี๋ยวขุดทองแดงก่อนแล้วกัน คือเกือบเกือบทุก season นะครับผมขาดแคลน lapis มากนะครับ lapis หายากมาก อืมเอาจริงๆหายากกว่าเพชรอีกนะ เนาะ นี่ก็ได้มาสามสิบเอ็ดอันนู้เยอะอยู่เยอะอยู่ เออ เอ้ยลุง <laughs> คือเกิดในนี้เลยล่ะ อ๋อเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวต้น jungle นะมันอ่ะอุ้ยอย่าเพิ่งผมต้อง รีบละผมผมรู้ละผมรู้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบขึ้นแล้วแหละเอ้ยเอาตรงนี้เลยเดี๋ยวผม ผมจะไปขึ้นไปขุด emerald นะขออย่าเพิ่งหาย เดี๋ยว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 นะผมเอา ไม่ได้เอาตัว craft มาอีกด้วยไม่เป็นไรครับใหม่ก็ได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมเผาเหล็กก่อนเผาเหล็กเผาเหล็กเผาเหล็กเออเผาเหล็กเผาไปเผาไปเลย อย่าหายนะ เฮ้ยต้น jungle ผมบอกเลยถ้าได้มาตั้งแต่ต้นคือบอกโคตรดีนะฮะมันเป็นหามันเป็นสิ่งหายากอุ้ยหินยอกหินงอยด้วย โอ้โหของดีทั้งนั้นนะกะจะแบบเก็บไว้แล้วค่อยขุดดูทรงน่าจะได้ขุดแล้วแหละ emerald เนี่ย <laughs> เหมือนเขาแบบเตรียม emerald ให้เราแล้วอะยังไงเราต้องได้ขุดแน่นอนนะ <laughs> โอเคที่เหลือรอรอเหล็กก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อน โอเคพยายามนะให้คลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับ ก็ช่วงแรกๆมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะเพราะว่ามันมันมันไม่ค่อยมีอะไรอะเออเนาะก็ต้องเข้าใจด้วยนะเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นนะเนาะ เออ นี่ไปไปไปขุด emerald ขุด emerald นี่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 พอไหมห้าอัน ไม่ได้หินยอกหินไงแต่ได้ ได้ไอเขาเรียกว่าอะไรวะไออันนั้นก็มาดีอุ้ยแปดก้อนโอเคสวยพอ โอเคไปครับไปวิ่ง ได้ต้นยังขึ้นมาก็ดีแล้วไป โอ้ใครจะคิดว่ามันจะเจอดีเนาะจะเจออะไรดีๆอย่างนี้ มาแล้ว นี่สวยไม่รี very good ไปเลยมาแล้วอ๋ออ๋อมันล่องหนอยู่อ๋ออ่ะ นึกว่าล่องหนนะเออ นี่ได้มาแล้ว อ่ะหินย่อหินงอยด้วยเนาะโอเคนี่ขอบคุณครับแค่นี้ผมพอใจละ <laughs> โอเค แล้วเราได้สิ่งที่น่าจะพอแล้วเนาะก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งเนื้อซอมบี้ก่อน โอเค ก็ ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ <laughs> รู้สึกมันมันสั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ก็ ถือว่าได้ของดีมาเลยนะครับได้ทั้งหินยอกหินง้อยเพราะว่ามันเอาไปแพร่พันธุ์ต่อได้อีกนะครับแล้วก็ได้ทั้งต้น jungle เอ๊ะเดี๋ยวเอ้าไม่ใช่ต้น jungle เหรอเอา dark oak ก่อนเนี่ยเอ้าโอ้โหก็ จบเลย <laughs> ดูผิดโอเคไม่เป็นไรอย่างไร dark oak ก็ยังดีครับอืมไม่เป็นไรอย่างนั้น dark oak ก็ยังดีโอ้โห โชว์โง่ไปหนึ่งทีนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ถ้าแต่ถ้าแถวบ้านผมมีนี่คือจบเลยนะ <laughs> dark oak อะแต่ก็ไม่รู้เออไม่เป็นไรอย่างนั้นแรกมาก็ยังดีนะครับ dark oak ก็ยังดีว่ะโอ้แต่เสียดายผมดูผิดว่ะนึกว่า jungle ไอ้สองอันนี้มันคล้ายๆกันนะเนี่ยเออเนาะก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่านานมาพอสมควรละคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะก็โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ถึง สี่พัน sub กันด้วยนั่นเองนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย